ไซส์กลางเพิ่มวิปครีมนะคะ ครับของเราได้แล้วนะคะ ทีไม่เอาไปให้ดูด้วยอ่ะ ขอม่วงสิบที่ด้านหน้าหน่อย เดี๋ยวพี่เอาฝาแยกไปให้นะ เดี๋ยวพี่เอาถุงกับฝาแยกไปให้นะ เอาอะไรดีคะพี่
ราคาสิบบาทมีอะไรบ้าง
น้ำสิบบาทมีทุกสีเลยครับ อยากได้สีอะไรเอ่ยโค้กเป๊ปซี่แดงเขียวสไปซ์ส้มมีหมดเลยนะครับ ฟ้าม่วงชมพูก็มีนะ
ไอ้ย่า
เอาสีไหนดี แล้วหรือไปเลือกฝั่งนี้ก็ได้นะ ฝั่งนี้มีให้เลือกเยอะนะคะ เยี่ยมรับน้องหน่อยน้ำสิบบาท เยี่ยมรับน้องผู้ชายหน่อยน้ำสิบบาท ของพี่สามสิบบาทนะคะ พี่อ้ำรับน้องสิบบาทน้ำแดงหน่อย
แก้วสิบเจ็ดบาท
ได้ค่ะพี่แก้วสิบเจ็ดบาทของเราเพิ่มทุกอย่างนะ อันนี้เดี๋ยวพี่กลับเอาจากแก้วนี้โกโก้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
เอาเลย
อันนี้ของใครอะของหนูนี่ของของน้องข้างหน้า
นี่ก็รีบ
เมนูอะไร ของหนูอันนี้นมน้ำผึ้ง น้องเขากินนมน้ำผึ้ง อุ้ย
น่าจะหมด
เดี๋ยวพี่เติมให้ พี่มีนะ เดี๋ยวพี่เติมให้นะ ฝั่งป๊อปแก้วสิบบาท แม่ของเองอะ
อ่าไอ้ยา
เอาอะไรดีจ๊ะ
เดิมค่ะแต่เป็นแก้ว
เหมือนเดิมไซส์ไหนดีคะ
ละมิดแล้วก็ไม่เอาวิป
ได้เลยค่ะ แดงสิบบาทนะ รอสักครู่นะ
น้ำเดินอัพ
โอเคโอเค ตั้งไว้ให้ลูกค้ามา
มายืน กัดไปให้หมด
โอ้ อย่าลืมกัดข้างบนก่อนนะ กัดแล้วก็ก็ไปเลยอะ ร้องร้อง เจอร้อนเจอเย็นพอดีแหละ ขอบคุณค่ะ ของหนูสไปไหมจ๊ะ
หนูไม่ต้องใส่ถุง รอด้วย แม่ ครับ
ขอบคุณค่ะ
หนูไม่ใส่พี่ป๊อป
หนูไม่ใส่หรอก หนูต้องถืออุปกรณ์นะ ถ้าหนูไม่ใส่อ่ะ หนูต้องถืออุปกรณ์การกิน